สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Hi everybody, how are you? ค่ะ วันนี้นะคะ พี่กันว่าจะมานานแล้วนะ มาเก็บองุ่นเนาะ นั่นนะคะ เอาไปมาเรามาช้าไปนิดนะคะ แต่ก็ช้าดีกว่าไม่มานะคะ We are a little bit late, but rather late than never, guys นะคะ ก็จะไปเก็บเอาไปทำไว้อีกเช่นเคยค่ะ แต่ถ้าได้น้อยได้มากก็ต้องรอดูกันนะคะ แต่ก่อนจะไปนะคะ ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ จะได้ดูคลิปดีๆกันนะคะ เราจะทำให้ชม If you before we go, please subscribe, like and share. Don't forget press the bell so you won't miss my next clip. If everyone ready, let's go and get some grapes. เมื่อพร้อมกันแล้วไปเก็บองุ่นกัน มาค่ะ ตัดองุ่นกันค่ะ
ปีนี้ไม่สวยเลย ปีนี้ไม่สวยเลย
ไม่สวยก็เอา ดูคนตัดองุ่น คนตัดองุ่นก็สวย
คนก็สวย คนตัดสวยดีกว่า
องุ่น
องุ่นไม่สวยไม่เป็นไร
<laughs> ไอ้คนตัดสวย
เออมันฝอดๆอย่างนี้
ตรงนู้นก็มีนะฝั่งนู้น เห็นไหม
ปุ๊จิ้มตา
กินตา
จะได้สักขวดไหมเนี่ย ทำไมไม่สวยเลย
ได้ลิตรหนึ่ง
โอ้มีรังนกด้วย
นะ
ไม่สวยปีนี้ค่ะ
อากาศแย่เนาะ อากาศห่วยเนาะ
โอ้
ไหนเอ่ย เดี๋ยวให้ดูนะ สีแดงเลย
จะเอาให้หมด
ได้ไวแดงเลย
อุ๊ย อืม แล้วกัน ตรงนี้สวย อืม
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละเนาะ
อืม ดีกว่าปล่อยมันร่วงทิ้งเสียดาย
เถียงนาน้อยค่ะ วันนี้ฝนตกพรำๆ